ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ หมอช้างเตือนด่วน ราศีต่อไปนี้กำลังจะเจอปัญหา108จากกรณีหมอช้าง หมอดูชื่อยัง อย่างหมอช้างทศพรศรีตุลา โพสต์ ดวงความรักเดือนมีนาคมกับ3ราศี ดังนี้ค่ะ ชาวราศีเมถุน รักก็รุ่ง เงินก็พุ่ง ดวงพ้นเคราะห์ เรื่องความรัก เป็นช่วงที่มีความสุข มีโอกาสพบเจอความรักจากแดนไกล โดยจะนำมาซึ่งการเงินที่ดี ความมั่งคั่งเข้ามาด้วยค่ะ ชาวราศีตุล คนดีๆเข้ามา เป็นช่วงโปรโมชั่นที่ดีมาก โดยเฉพาะคนโสด มีเกณฑ์พบเจอคนที่เข้าใจในตัวเรา เคมีเข้ากันได้ ช่วยแนะนำสิ่งที่ดีๆ มีเรื่องให้ได้แฮปปี้ในความรักค่ะ ชาวราศีธนู พบปัญหา108ช่วงแห่งความวุ่นวายในบ้าน ปัญหาที่อาจจะเกิดจากญาติผู้ใหญ่ ความไม่ลงตัวในเรื่องความรักที่ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษ การพูดคุยต้องใจเย็นให้มากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ